อ้าวก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้กับเกม Pixelmon Season สอง ใน part ที่สองนั่นเองนะครับผม ซึ่ง เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ เอ้ย ตัวใหญ่จังเลยอะ อย่างนี้ต้องจับนะครับแบบนี้ โดนไหมนะ โอเค เรียบร้อยครับ โดนแล้วครับผมตอนนี้ เวลห้านะครับ แต่ตัวใหญ่มากนะครับ ต้อง จับด้วยโปเกบอล ไป จะได้ไหม อ่ะ เรียบร้อย ไม่น่าจะไม่ได้นะ เพราะว่า มันเวลค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับผม เอาติดชาได้ปะเนี่ย ติดชาด้วยนะผมค่อนข้างที่จะลำบากเลย โอเค เรานอนดีกว่านะครับ โอเค จัดของเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะมาเก็บเวลไอ้ตัวนี้นะ นี่นี่ไอ้ตัวนี้ จะได้มีโปเกมอนบินกับเขาบ้างนะครับผม เวลยี่สิบเก้า โอ้ ไม่น่าไหวนะครับเนี่ย เพราะตัวเรามันเวลสามสิบไง โอเค เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดูนะครับว่า มีตัวอะไรที่แบบฟาร์มได้บ้างนะครับ อ๋อ ติดทะเลสา เอ้ย ติดทะเลเหรอ อ๋อ อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย เวลห้าสิบห้า พระเจ้า ห้าสิบสี่ เฮ้ย ทำไมแถวนี้โปเกมอนมันเวลสูงจังเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลองขึ้นไปหาที่อื่นดูนะครับ ตึ๊บปึ๊บ ขึ้นมาตรงนี้ เออ นี่ไง เนียสเวลยี่สิบสองนะครับผม ไป กัดไป เน้นท่ากัดนะตัวนี้ โอ้ย เรียบร้อยทีเดียวเลยนะครับ อ๋อ มันจะได้ทองมานะ โอเค เศษทองนะครับ แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆนะ เอาไปทำเป็นทองได้เหมือนกันนะครับ โอเค ไปที่ทะเลทรายแล้วทีนี้ เอ้ยไง งูงูงู กัดไปนะผม โอเค มาเก็บนงเก็บเนื้อมาด้วยนะ เอ้ย อันนั้นคือตัวเหมือนเราเลยนะครับผม แต่ไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาร่างตอนไหนนะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ลืมละ ทะเลทรายตรงนี้มีอะไรบ้าง นี่นี่นี่ไง เอ้ย ตัวเหมือนกันเลยนะผมเวลสิบ เอ้ย เวลมันน้อยเกินไปไหม โห เกิดเยอะเลยนะครับ อันนี้เวลสิบห้า รอแป๊บนึงนะ สิบห้าก็ไป แซนทูม ตูมเข้าไป มันก็ไม่เข้านะ เป็นธาตุ อ้าว ตายเฉยเลย อ้าว สรุปเข้านะตอนนี้ เวลสามสิบเอ็ด อันนี้ตัวอะไรอ่ะ เวลสามสิบสี่ ไม่น่าไหวนะครับผม เป็นไทไฟนะ อันนี้เวลสิบหกนะครับ ขี่ได้ไหมเนี่ย กัดน่าจะตายนะครับ ตายไหม อุ้ยไม่ตายด้วยนะครับผม Laser Focus Payback มันคืออะไรอะ buff เหรอ Sand ทูไป อืมไม่เข้าด้วย โอเคเรากัดคืนนะครับผม ดอกนี้น่าจะด้องนะครับ Sandstorm นะครับ อืม เป็นการที่ล็อกธาตุหิน ธาตุหิน ธาตุดิน แล้วก็ธาตุเหล็ก เป็นไฟเทิร์น ไฟสตออ๋อ เป็นการเสกทำให้มีแบบเป็น sand อะพายุทะเลทรายนะครับ เราทำ damage ไปเรื่อยเนาะ แต่จะไม่ทำ damage กับธาตุ rock คือธาตุหิน ground คือธาตุดิน แล้วก็ร็อก เอ้ย แล้วก็เหล็กเหรอ ใช่ไหม เหล็กนะครับ steel ปะโอเคปุ๊บอันนี้คืออะไรอ่ะ เออไปหาฝั่งนี้ก็ได้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะอัพเวลให้ถึงเท่าไหร่นะครับ แต่ monster มันเวลน้อยไง อันนี้ก็เบอร์รี่นะครับผมเก็บมาได้ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห เวลมันน้อยนะ เอ้ย trainer trainer สวยสวยสวยอ้าวเจอก่อนนะครับ เวลยี่สิบแปดอืมแบบนี้ก็ค่อยๆสูสีกันหน่อยนะครับ เรียบร้อยตายเลย โอเค เอาลิงออกมาแล้วทีนี้ ไป ต่อยไป เรียบร้อยนะครับผม โอเคหวัดดี มาสู้เลยครับผม กับงูจงอางไป close combat ระยะใกล้เลยนะครับตัวนี้ เป็นไง แล้วก็ โอเค น่าจะ Fire Spin นะครับ Ember ไปดีกว่า โอเค เรียบร้อยนะครับผม โซนาสึ ต้อง Fire Spin ไปเลยนะครับจังหวะนี้ ไฟหมุน อืม ยังไง เข้ามา เอ้า ใช้ท่าไม่ได้ด้วย โอเค ไฟหมุนไปเรื่อยนะครับ ใช้ท่าอื่นไม่ได้นะ มันล็อกท่าเหรอ หรือคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้ เรียบร้อยโห อัพเวลนะครับเจ้านี้ เอาตัวเดิมเลยนะครับ แต่ก็ยังใช้ท่าไม่ได้นะ แปลกใจ เอาได้แล้วนี่ไง ไป close combat นะครับ อุ้ย ฮุปป้าเกิดนะเจ้าอันนี้ จะเอาอะไรไปสู้กับฮุปป้าเนี่ย ไปต่อยไป เรียบร้อยนะครับผม หมดยัง ไม่หมดด้วย โอ้ยตัวเล็กมากเลยดูสิ อุ้ย ไซบีมนะครับผม เป็นพลังจิตนะครับ โอ้โห เราจะตายเลยอะ ของจริง ถ้าแมลงน่าจะแพ้ไฟนะครับ โอเค ท่าอะไรเอ่ย ไปเลยนะ ไปเลยสิ มันคือท่าบินเหรอ เกี่ยวอะไรกับบินบิน เดี๋ยวไปนะ เปิดเมาส์ก่อนนะครับ โอเค สามสิบห้า อ่ะ อันนี้มันไม่ค่อยแรงเหรอ โอ้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ โค้ดคอมแบท โอ้ แรงมากนะครับ อืม กีตาร์นี้ไม่เรียนแล้วกันนะครับ เอาโค้ดคอมแบทแล้วกันนะครับ ไปเข้าไป ครึ่งหลอดนะครับ อ่ะ มันบัฟเรานะครับ แล้วก็ต่อยไปต่อนะครับ น่าจะได้เรียบร้อยนะครับ เอาละท่านะครับผม จังหวะนี้หนูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตายนะครับ แล้วก็ชนะนะครับ เลือดเหลือเจ็ดเนาะ โอเค ถือว่าโชคดีนะครับ ได้เงินมาเท่าไหร่ โอ้ นิดเดียวเองนะครับผม โอเค กลับบ้านก่อน ปั๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็กลับไปที่แซนต่อที่เราเซฟไว้ครั้งก่อนนะครับผม ครั้งก่อนก่อนนู่นเลยนะครับ ตึ๊บ มาขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ เรามาเก็บเวลต่อนะครับ ไอตัวนี้ของเรานะ ก็เก็บยาวๆไปเลยนะครับ อ้าว ตอนนี้ก็วิวัฒนาการร่างแล้วนะครับผม โอเค ก็คือส่งมันออกมาก่อนแล้วก็เอาไอ้ตัวลิงไปเก็บตีให้นะครับ อ่า ได้มาเป็นร่างสองแล้วนะครับผม อันนี้คือร่างสองนะครับ โอ้ เป็นมังกรนะครับ ดราก้อนเบสเหรอ เป็นลมหายใจมังกรนะครับ เป็นการหายใจของมังกร แล้วก็แซะแอคแท็กนี้แล้วกันนะครับ ไป โอเค โอเค บินได้ยัง อ่า โอเค บินได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็บินได้แล้วนะ โอ้โห ในสุดก็บินได้แล้วนะครับ แต่มันยังไม่ใช่ร่างสามไง ต้องเป็นร่างสามถึงจะเท่นะครับผม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไอปลา อันนี้นี่นี่ โอเค เราเอามาแล้วก็เปลี่ยนโปเกมอนนะครับ เป็นไอตัวลิงเรานะครับ เอ้ยมันตีลิงเราด้วย ไม่ได้นะแบบนี้ ต้อง close combat นะจังหวะนี้ เข้าไปโจมตีระยะใกล้นะครับ โอเค เวลสามสิบหกแล้วนะครับ จากเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เฮ้ย อันนี้มันไอตัวหมาป่า ดราก้อนบีทไม่ใช่ ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไปเราน่าจะตายนะครับ โดนสวนนะ อุ้ย มันอันนั้นเราอะ nerf attack เราอะ แต่เราก็ได้อยู่นะครับ สามสิบเจ็ดแล้ว เอ้ย ติด burn ด้วย เอางานเข้าแล้ว นี่นี่ ไอ้ม้านี่ก็ เอ้ย อันนี้ก็เท่เหมือนกันนะตัวเนี้ย อันนี้มันก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ เอ้ย เราจับอีกตัวหนึ่งมาด้วยนี่ เวลสามสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ไหม ไป close combat เข้าไปต่อยเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม โอเค เออฝั่งไหนมีต่อ อุ้ยอุ้ย ฮุปป้า เอ้ย ลองกับฮุปป้าดูไหม ฮุปป้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่น่าจะ อุ้ยฮุปป้าตัวใหญ่มากนะครับ เฮ้ย ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่นะ โอเค ลองจับฮุปป้าก็ได้นะครับ part นี้ เฮ้ย จับได้หรือเปล่า บอลแปดลูกนะครับ ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือไม่นะครับ ฮุปป้า ฮุปป้า โอเคเดี๋ยวนอนก่อนได้นะครับผมคืนนี้ โอเคตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับผม โอเคนี้ก็ไม่ไปไหนเนาะ โอเคเราเดินผ่านตรงนี้นะครับ เฮ้ยแต่มีตัวละครเยอะมากนะครับ เป็น monster แบบเยอะๆเลยนะครับ มีตัวนี้ด้วยนะ โอเคตัวนี้แล้วหนึ่งแล้วก็ฮุปป้านะครับ เราจะมาลองสู้กับฮุปป้าดูนะว่าฮุปป้าเนี่ยเราจะไหวหรือเปล่านะครับ เราก็ไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองเหมือนกันนะว่าจะได้ไหม เพราะว่าฮุปป้าก็ไม่รู้กันว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยกราดอน พระเจ้านี่มัน อะไรกันอะไรกัน เราจะฮุปป้านะครับ ไปฮุปป้า close combat เลยนะจอนี้ ฮุปป้าเวลห้าสิบนะครับ เฮ้ย ค่อนข้างที่จะได้ปะเนี่ย เอาเอาเข้าไปต่อยแล้วกันนะครับ เน้นต่อย เออ Phantom Force มาธาตุผีเหรอ อืมพ่นไฟอ๋อน่าจะแพ้ไอ้พวก Special Attack นะครับไป Fire Spin เลยแล้วกันนะครับ ถ้างั้นก็ เป็นไงตอนนี้ อุ้ยเราจะตายนะครับ เราน่าจะไม่ไหวนะครับ Close Combat ได้ไหม มันไม่โดนหรอฮุปป้าไปธาตุอะไรธาตุผีแน่ๆเลยนะครับ ต่อยไม่โดนนะ เรียบร้อยดองเลย ดองเลย ดองเลย ดากอน ดากอน ไป ลมหายใจมังกร พ่นเข้าไป ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับ นี่นี่ Sandstorm นะได้เหมือนกันนะครับ นี่โดนแน่ โดนแน่ แบบนี้โดนแน่นะครับ บอกเลยครับว่าโดนห้า turn นะครับ ไปกัดนะครับ เรากัดแรงมากนะตัวเรา อุ้ย ตายเลย โอ้เย่แล้วจังหวะนี้นะครับ Earth Power นะครับ อู้ สุดยอดไปเลยนะครับ อ่ะ แทนท่านี้แล้วกันนะครับ เทค มา เฮ้ย กราดอนตัวนี้ตัวใหญ่มาก เราสู้ตัวนี้ดีกว่านะครับ เฮ้ย มันตัวใหญ่จริงนะเนี่ย กราดอน ตัวใหญ่มากนะครับ เฮ้ย เกิดกี่ตัวเนี่ย กราดอน กราดอนสามตัวเลยนะครับ โอเคโอเค เรามาสู้กราดอนกันนะครับ โอ้ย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 เดี๋ยวจะออกไงเนี่ย โอเค ไอตัวนี้ ไอกราดอน กราดอนน่าจะธาตุธาตุหินนะครับ มันก็เราต้องสู้มันก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนี่ถ้างั้นนะ โอเคงั้นก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป raid บอสไหม บอสตัวนั้นไงบอส เฮ้ยไอ้นกเหล็กนะครับนกไอ้จำได้คือมันคือนกเหล็กไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยสุดยอดเลยนะสุดยอดไปเลยอะ ไอ้นกเหล็กนะครับโอเค บินได้เหมือนกันนะตัวนี้บินได้เหมือนกัน แล้วก็มาสู้ดูนะครับว่าจะสู้ได้ไหม โอเคครับนกเหล็กนะครับผมจังหวะนี้อ่ะ นกเหล็กแพ้อะไรไม่รู้เอา Earth Power แล้วกันครับท่าใหม่ท่าใหม่ ดีเข้าไหม เอ็มออมมันเป็นท่าบินดิ เอาเรียบร้อยโดนเลย โดนมันเอาก่อนเลยนะครับจังหวะนี้ อืม ดูที่เพื่อนจะได้ไหมครับก็อุ้ยก็บาดเจ็บสาหัสอ้าวติดชาด้วยนะ ตอนนี้ก็เพื่อนก็เอาเรื่องตอนนี้เดี๋ยวรอเกิดนะครับ ถ้าเพื่อนยื้อได้แล้วก็เกิดได้นะครับ ตอนนี้ก็อุ้ยหายไปสองตัวแล้วนะจังหวะนี้ โอเคเรามาแล้วเรามาแล้ว เราเป็นนี่แล้วกันนะครับดราก้อน บีท ไป เอาเรียบร้อยมันไปก่อนนะครับผม ระเบิดตัวไปก่อนนะครับจังหวะนี้ อดเลยครับผมโอเคก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย